สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหลุยสปอยYUBB กับสปอยอนิเมะสูญสิ้นที่ต่างโลกตอนที่ 5 สำหรับท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่และเกิดชื่นชอบในการสปอยของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ช่วยผลักดันช่องให้โด่งดังไปถึงระดับจักรวาลกันเลย โอเคเริ่มได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เขตซันแท็กศูนย์กลางของทุตโบสถ์ในอาณาจักรเซาท์เบอร์เบิร์กตอนนี้ทางยัชชาก็ได้ถูกอัญเชิญวาร์ปมาที่นี่แล้ว แล้วก็มีเสียงทักทายยัชชาขึ้น ซึ่งเอลหนุ่มคนนี้มีนามว่าวอฟไอเฮียแต่ละคนชื่อเรียกยากชิบหาย ตอนนี้ทางวอฟก็กำลังดื่มอยู่เลยนะ กลุ่มได้ที่ แต่มึงเป็นพระไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมึงดื่มได้เนี่ย ใครรู้ช่วยบอกกูทีว่ามันนิกายอะไร ซึ่งไอ้เจ้าวอฟเนี่ยดูเหมือนจะเป็นพระจากโบสถ์อื่นนะ ซึ่งไอ้เจ้านี่ก็บ่นเซ็งเรื่องชีวิตของตัวเองที่ชีวิตประจำวันของมันต้องมามีเรื่องราวกับคนแคระไม่เว้นแม้แต่ละวัน แต่ในระหว่างที่มันกำลังบ่นอยู่นั้นก็มีพระอีกคนเข้ามาร่วมวงและบอกว่าไม่ควรที่จะพูดถึงสายพันธุ์อื่นในทางที่ไม่ดีหยุดได้แล้ว โอ้นั่นท่านกอบลินผู้ที่ได้รับตำแหน่งอาร์คบิชอปถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เอลฟ์นั่นเอง เป็นยังไงมั่งล่ะท่านสบายดีไหม ซึ่งพระผู้นี้ดูเหมือนจะเป็นกอบลินสีแดงอะนะ แล้วก็พูดกันว่าฮะ เรื่องเผ่าพันธุ์น่ะไม่เกี่ยวหรอก มันก็มีนะเอลฟ์หลายคนน่ะ ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีมารยาทและทำตัวแตกต่างจากเอลฟ์ตัวอื่น ทางโวฟได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดว่า นี่ถ้าท่านเจ๋งนักแล้วก็ท่านกอบลินเรามาแลกเขตกันดูไหมล่ะ ท่านนะโชคดีที่ได้อยู่ในเขตที่มีแต่ความสุข ท่านกล้าแลกกับข้าไหมล่ะ ยัดฉานี่ก็แบบเซ็งสุดๆเลยนะ เมื่อไหร่เองสองคนจะเลิกทะเลาะกันสักทีเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครบองค์ประชุมแล้ว โดยผู้ที่เรียกทุกคนมานั่นก็คือคาร์ดินัลมิลเลอร์หรือก็คือพระประจำวัดหลวงนั่นแหละนะ ตอนนี้ทุกคนก็นั่งประจำที่พร้อมเริ่มการประชุมแล้วนะ และพระใหญ่มิลเลอร์ก็ให้เริ่มโดยการที่ทุกคนรายงานว่าในเขตของตัวเองมีอะไรในกอไผ่กันบ้าง แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้เริ่มรายงานอะไร ก็มีพระอีกคนวาร์ปมาเป็นสาวหัวแดงเหมือนจะเป็นโลลิตาโนตม มาถึงเธอก็โชว์ซุ่มซ่ามเลยนะ ล้มหัวทิ่มหัวตำคือโทษทีนะคะ ฉันมาสายค่ะ ซึ่งมิลเลอร์ก็แนะนำเธอให้กับทุกคนไปว่าเธอคือพระใหม่ที่มาแทนแอนเนตนั่นเอง ซึ่งเธอผู้นี้มีชื่อว่าเอเรียนั่นเอง แล้วตอนนี้ทุกคนก็แนะนำตัวนะ ไม่มีอะไรมาก ส่วนใครชื่ออะไรอยู่แถวไหน มึงก็ลองไปหากันเอาเองแล้วกันนะ ชื่อแม่งแต่ละคนจำยากเหี้ยๆ เดี๋ยวมาเล่าอีกทีแล้วกันนะ ถ้ามีบทมากกว่านี้ โอเค พอมาถึงยัชชา เธอก็ได้รายงานไปว่า ได้มีผู้กล้าดีแตกได้ทำลายเมืองเวลไปครึ่งหนึ่งค่ะกำลังฟื้นฟูอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องผู้กล้าดีแตกเนี่ยจะเป็นปัญหาสัสๆเลยนะตอนนี้ และที่มาประชุมเนี่ยก็เพราะเรื่องนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้จอมมารได้ถูกกำจัดลงแล้ว แต่ที่แย่กว่านั้นนั่นก็คือไอ้ผู้กล้าทั้ง 7 คนที่จัดการจอมมารเนี่ย พวกมันนี่ก็ได้ยึดครองดินแดนจอมมารและขึ้นปกครองเอง ซึ่งพูดกันง่ายๆก็คือพวกแม่งแต่ละคนเนี่ยมีแต่พวกเหี้ยๆทั้งนั้นเลย และพวกมันก็ประกาศว่าจะเปลี่ยนให้ดินแดนเซาท์เบอร์เบิร์กเป็นดินแดนของพวกมันอีกด้วย พูดได้ว่าเหิมเกริมกันสุดๆไปเลย และดูเหมือนว่าทุกคนก็จะเป็นทุกข์ใจกับเรื่องนี้นะ แต่เนื่องจากมีความเชื่อว่าคนจากต่างโลกนะคือคนที่สวรรค์ส่งมาให้ช่วยโลกของเรา แต่ว่าตอนนี้พวกนี้ดันมาแว้งกัดเราซะได้ทำให้ตอนนี้เท่ากับว่า ผู้กล้าทั้ง7ได้ประกาศสงครามกับโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยให้ทุกคนเตรียมตัวให้ดีๆตอนนี้เทพทั้ง7ที่ช่วยเราได้กลายเป็นเทพตกสวรรค์ที่กลายเป็นภัยคุกคามของเราซะแล้วและนอกจากนี้เรายังต้องคอยระวังพวกต่างโลกตัวละ10 บาทที่คอยสร้างปัญหาไม่เว้นแต่ละวันอีกด้วยนี่มันผู้ชั่วต่างโลกชัดๆและยังมีเรื่องราวของวาเดเลียลูกสาวจอมมารที่ยังไม่รู้ว่าหายตัวไปไหนอีกด้วยพูดได้ว่าทางโบสถ์ตอนนี้ปัญหาให้แก้เยอะสัสๆเลยนะแก้กันไม่หวั่นไม่ไหวทางยัตฉาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเราอาจจะมีวิธีที่จัดการกับพวกจากต่างโลกก็ได้เพราะเธอได้พบกับผู้ที่มาจากต่างโลกที่เมืองเวลซึ่งมีความสามารถที่จะส่งคนจากต่างโลกกลับไปยังโลกเดิมได้ซึ่งทำเอาทุกคนถึงกับอึ้งเลยว่าพลังแบบนั้นมีอยู่ด้วยงั้นหรือเขาผู้นั้นเป็นใครกันแต่แล้วก็มีพระรูปงามคนหนึ่งเดินเข้ามาซึ่งดูเหมือนว่าพระผู้นี้จะมีตำแหน่งสูงกว่าทุกคนไอ้เหี้ยตอนนี้กูเริ่มแบ่งไม่ถูกแล้วนะใครเหนือกว่าใคร <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้ไอ้หมอนี่ใหญ่สุดแล้วกันนะโอเคแล้วเขาก็ถามยัตฉาไปว่าเรื่องมันเป็นไงมาไงกันแน่อยากที่จะรู้รายละเอียดให้ได้ตัดมาทางด้านปราสาทจอมมารก็มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนฮัมเพลงอยู่ซึ่งที่มือของเธอก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรสีแดงๆผูกอยู่ด้วยนะดูปราดเดียวนี่กูรู้เลยอีนี่แม่งมีประเด็นแน่ๆชัวร์ป้าบแล้วก็มีชายอีกคนพูดขึ้นมาว่านี่เธอกำลังคิดถึงคนรักของเธออีกแล้วงั้นหรือ แล้วมันก็แพล่มต่อไปว่าตอนนี้น่ะพวกเราก็ได้ออกเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆแล้วเรามาดูกันเถอะว่าเราจะเก็บเกี่ยวอะไรได้บ้างจากดินแดนแห่งนี้โอ้โหหน้าเงาขึ้นคำพูดคำจาไอ้นี่มัน character last boss ชัดๆตัดมาทางด้านของเซนเซที่ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งและตัดสินใจว่าจะพักค้างคืนที่นี่ก่อนจะออกเดินทางต่อแต่แล้วก็มีเสียง AI ดังขึ้นบอกว่าตอนนี้ยายทามะเวลขึ้นแล้วนะฮะนี่ฉันเวลขึ้นจากการลากลงไปลากลงมานะเหลือจะเชื่อกูสู้แทบตายไม่ได้อะไรเลยบ้าน่ะในระหว่างนั้นเองก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายนี่พวกเธอน่ะเป็นนักผจญภัยใช่ไหมอยากจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไหมล่ะแล้วไอ้เด็กหนุ่มนี่ก็เล่าไปว่ามันรู้จักกับผู้กล้านะและสามารถให้พวกเขาช่วยพวกเธอในการเดินทางได้นะยายทามะนี่ก็แบบไอ้เหี้ยกูไม่เคยเจอผู้กล้ากูเคยเจอแต่ผู้ชั่วทั้งนั้นเลยที่ผ่านมาจะมาช่วยอะไรกูได้กูอยากจะรู้ไอ้เด็กนี่ก็เลยบอกว่าถ้าจ่ายมาแล้วก็เดี๋ยวแนะนำผู้กล้าให้เลยนะซึ่งดูปราดเดียวก็รู้เลยว่าไอเด็กนี่แม่ง18มงกุฎชัวร์ทามะก็เลยบอกปัดไปแต่ยายแอนเนตที่เป็นแม่ชีมาทั้งชีวิตบวกกับหลงผัวแบบสุดๆก็ยอมจ่ายไปแต่โดยดีเพื่อความปลอดภัยของเซนเซต้องมาก่อนอยู่แล้วเดี๋ยวมึงรู้เลยแอนเนตทางไอเด็กนี่ก็ฝอยต่อเลยนะชีวิตน่ะมีค่านะคนที่อยู่ในโลงนี่จะต้องเห็นด้วยแน่ๆที่มีผู้กล้ามาคุ้มครองพวกเธอนะเขาจะต้องยิ้มให้พวกเธอมาจากสวรรค์อย่างแน่นอนแต่แล้วเซนเซก็เปิดโลงขึ้นมาแล้วบอกกับไอเด็กนี่ว่าฉันน่ะยังไม่ตายซะหน่อยทำเอาไอเด็กนี่ถึงกับเหวอแดกไปเลยทางทามะจังก็เลยบอกไอเด็กนี่ไปว่าเซนเซน่ะก็เป็นผู้กล้าเหมือนกันนะแต่ไอเด็กนี่ก็ไม่เชื่อเพราะดูจากสารรูปแล้วแค่โดนลมพัดก็ปลิวแล้วจะมาเป็นผู้กล้าได้ยังไงไม่เชื่อตอนนี้ไอเด็กนี่ก็คว้าเงินแล้ววิ่งหนีไปนะไอเด็กนี่สรุปแล้วมันชื่อเนียให้พวกเซนเซรออยู่ที่พักและเดี๋ยวมันจะพาผู้กล้ามาหาตัดมาณที่พักตอนนี้ทั้งตี้ของเซนเซก็กำลังรอเจ้าเนียอยู่แต่ก็ไม่มาสักทีป้ากระต่ายเจ้าของที่พักก็เลยถามว่าเอ้านี่จะพักกันไหมเนี่ยยายแอนเนตก็เลยตอบไปว่ารอเดี๋ยวนะคะคือพวกเรากำลังรอใครคนหนึ่งอยู่อะค่ะ ทางเซนเซก็เลยพูดขึ้นมาว่าเด็กนั่นน่ะไม่กลับมาหรอกนะเพราะเด็กนั่นน่ะมีสายตาที่เหมือนผู้ใหญ่เลยโหอีเซนเซมึงดูออกก็ไม่คิดจะช่วยแอนเน็ตเลยนะไม่คิดช่วยเมียเลยทางป้ากระต่ายก็เลยถามไปนะว่าใช่เด็กที่ชื่อเนียหรือเปล่าถ้าพวกเธอให้เงินเจ้านั่นไปแล้วก็พวกเธอก็โดนหลอกกันแหละเจ้าเด็กนั่นน่ะไม่รู้จักหรอกนะผู้กงผู้กล้าอะไรนั่นน่ะพอแอนเน็ตได้ยินแบบนั้นเข้าก็ถึงกับช็อกน้ำลายยืดไม่นะเงินกู <laughs> แอนเน็ตใจเย็นๆนะหายใจลึกๆหายใจลึกๆพอแอนเน็ตได้สติเซนเซก็เลยถามป้าไปว่าเรื่องของเด็กนั่นเป็นยังไงกันแน่ป้ากระต่ายก็เลยเล่าไปว่าเจ้าเด็กนั่นน่ะเป็นเด็กกำพร้าอยู่ตัวคนเดียวไม่มีผู้ใหญ่คอยสั่งสอนว่าอะไรถูกอะไรผิดสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านอย่างมากแต่ก็รู้สึกขอโทษในชีวิตของเจ้าเด็กนั่นอยู่นะถ้ามีผู้กล้าจริงๆแล้วก็ทำไมถึงไม่มีใครมาช่วยเด็กนั่นเลยล่ะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนียจะโดนหมายหัวเมื่อไหร่ป้ากระต่ายก็พูดด้วยความเป็นกังวลนะตัดมาทางด้านของเนียตอนนี้กำลังหลบอยู่ณที่พักของเขาและอยู่ดีๆก็มีใครที่ไหนไม่รู้เอาผ้าคลุมปิดหน้าของเนียแล้วลักพาตัวมันไปดูเหมือนว่าทางเนียจะถูกพวกโจรจับมาและถูกยึดเงินที่สะสมมาทั้งหมดเนียเองเมื่อเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็เลยพูดไปว่าถ้าพวกแกไม่ปล่อยฉันแล้วก็รับรองได้ว่าผู้กล้าจากต่างโลกเพื่อนของฉันน่ะจะต้องมาจัดการกับพวกแกอย่างแน่นอนแล้วไอ้สามตัวนี้ก็ยิ้มเยาะเย้ยและบอกกับเนียไปว่าพวกมันนี่แหละผู้กล้าแต่ว่าเป็นผู้กล้าสายเฮียนะ <laughs> ผู้กล้าดีแตกแล้วพวกมันเนี่ยก็แบบขิงใหญ่เลยนะไอ้เฮียกูเห็นขิงแบบนี้จบไม่สวยสักลาย <laughs> เอาเถอะมันก็เล่าไปนะว่าอาวุธของมันเนี่ยเป็นอาวุธพิเศษที่สามารถเจาะทะลุมังกรได้เลยแล้วมันก็บอกว่าแกน่ะใช้ชื่อของพวกเราในการหลอกลวงผู้อื่นเพราะฉะนั้นแกจะต้องถูกลงโทษไอ้เจ้าพวกผู้กล้าดีแตกนี่ก็ง้างธนูเตรียมจะยิงเนียแล้วนะกะจะฆ่ามันให้ตายทางเนียก็เสียใจเลยนะว่านี่เหรอผู้กล้าที่จะมาช่วยโลกของเราน่ะบากาเยโรตอนนี้สถานการณ์ดูคับขันย่ำแย่สุดๆแต่แล้วเซนเซก็โผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็พูดไปว่าพวกนายน่ะไม่ควรที่จะโกหกนะแล้วเซนเซก็ผลักธนูจนมันยิงเข้าไปที่ขาของผู้กล้าดีแตกอีกคนเข้าร้องเองเองเป็นหมาไปหนึ่งแล้วเซนเซก็พูดไปว่าคนอย่างพวกนายน่ะไม่สมควรที่จะเรียกตัวเองว่าผู้กล้าหรอกนะ ผู้ใหญ่อย่างพวกแกโกหกเด็กว่าเป็นผู้กล้าดังนั้นเด็กคนนี้ก็เลยลอกเลียนแบบยังไงล่ะทางด้านผู้กล้าดีแตกก็บอกไปนะว่าจะฆ่าเซนเซเอ้ามึงพูดงี้ก็เข้าทางจานเลยดิเซนเซก็เลยแผ่ออร่าม่วงและพูดไปว่านี่เธอพูดว่าอะไรนะ นี่เธอตั้งใจที่จะยิงฉันด้วยหน้าไม้งั้นหรือ ถ้างั้นก็ช่วยเล็งให้ถูกที่ตรงหัวใจของฉันด้วยล่ะพร้อมกับให้หัวใจไปหนึ่งนี่จานแม่งคิ้วสัตว์ตอนนี้ไอ้พวกผู้กล้าดีแตกก็เริ่มจะรับไม่ได้แล้วนะไอ้นี่มันตัวอันตรายชัดๆแล้วพวกมันก็วิ่งหนีไปในที่สุดทางด้านเนียก็ถามเซนเซไปว่านายน่ะเป็นผู้กล้างั้นหรือเซนเซก็เลยตอบไปพร้อมกับมองไปที่เนียว่าฉันน่ะไม่ได้หรูหราอะไรอย่างนั้นหรอกนะ ผู้ใหญ่น่ะคือคนที่เคยถูกทรยศมาก่อน แต่เธอน่ะยังเป็นแค่เด็กนะ ต้องสายตาแบบนี้สิถึงจะถูก แล้วเซนเซก็เดินจากไป ทิ้งให้เนียโดนมัดอยู่อย่างนั้นอ้าวเฮ้ยไอ้ผู้กล้า มึงจะไม่แก้มัดกูเหรอเบียวแตกอยู่นั่นแหละ ในเช้าวันต่อมาทั้งตี้ก็เลยออกเดินทางกันต่อไปยังเมืองกรูน เพิ่มเติมคือมีเจ้าเนียคอยติดตามเซนเซเข้าตี้มาด้วยอีกคน ในระหว่างที่เดินทางกันอยู่นั้น อยู่ดีๆก็มีเสียง AI ดังขึ้นมาในหัวของเซนเซ ว่าตอนนี้ทุกคนได้เดินทางมาถึงเมืองกรูนแล้ว เฮ้ออยากตายจังเลย ทางด้านเนียที่ยังไม่คุ้นกับเซนเซก็เลยบอกทุกคนไปว่า เฮ้ยทุกคนเซนเซอยากจะตายอ่ะทำไงดี แต่ก็ไม่มีใครสนใจ เพราะดูเหมือนว่าทุกคนคงจะคุ้นชินกับพฤติกรรมแปลกๆของเซนเซแล้ว และแล้วตอนนี้ทุกคนก็ได้เดินทางมาถึงเมืองกรูน เมืองของเผ่าเยทามะแล้ว แอนเนตก็เลยทักไปว่า นี่ทามะดูเหมือนว่าเราจะต้องเช็คคนเข้าเมืองนะ ทามะก็เลยบอกว่า ไม่ต้องห่วงให้ฉันจัดการเถอะ ฉันน่ะค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในแถบนี้เลยนะ ตามฉันมาก็พอ แต่ยายทามะพูดยังไม่ทันขาดคำ พวกทหารก็ถือหอกล้อมทั้งตี้เอาไว้ ทามะมึงมีชื่อเสียงในด้านไหนเนี่ยทำเอาทุกคนถูกจับขังคุกในที่สุด ส่วนทางจานแกก็นอนชิว ไม่รู้สีรู้สาอะไรเหมือนเคย เป็นอันจบสูญสิ้นที่ต่างโลกตอนที่ 5 เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับสปอยอนิเมะสูญสิ้นที่ต่างโลกตอนที่ 5 สนุกถูกใจทุกคนกันหรือเปล่า ใครที่อยากจะดูเพิ่มก็สามารถดูได้ที่แอป Bilibili เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบการสปอยของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ วันนี้ผมหลุยส์สปอยยับก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ